สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้มาตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะคะ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะคะ ยังร้อนอบอ้าวอยู่เลยนะคะ ปุ๊กก็มาออกกำลังกายเดินไปเดินมาวิ่งนิดหน่อยนะคะ ที่ทุ่งนานะคะ ให้เหงื่อมันออกนะคะ เมื่อกี้ลุกขึ้นมาหน้ามืดเลยนะคะ เมื่อกี้เราออกกำลังกายแล้วเราก็มาบริหารเสียงหน่อยนึงนะคะ อาจจะไม่เพราะนะคะ ต้องขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะคะ ขอบริหารหน่อยนะคะ กรามมันรู้สึกแข็งๆนะคะ ค่ะ เพลงอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ลืม ขออนุญาตนะคะ จากวันนี้ต่อไป ฉันเป็นคนใหม่ไม่ยอมใครอีกแล้ว เมื่อใจช้ำเป็นแนว ไม่ให้ใครเขาแซว ว่าเราเป็นแมวที่เชื่องเชยดักดาน เรายังโสดยังสาว ผู้ชายงี่เง่าฉันเองก็ไม่ต้องการ เก็บมันทิ้งวันวาน ความชอกช้ำร้าวราน แค่เป็นตำนาน ให้มันผ่านแล้วผ่านไป เขายังมีแฟนใหม่ ฉันละทำไมฉันจะมีใหม่ไม่ได้เชียวหรือ อย่ามัวโศกตมโศกา อะไรต่อเนี่ยค่ะ ปุ๊กไม่ได้จดมานะคะ ค่ะ เรา เราก็อย่ามัวโศกตมโศกากับชีวิตนะคะ มีอะไรเราก็ทำกันไป มีหน้าที่อะไรเราก็ทำกันไปนะคะ หน้าที่เล็กๆน้อยๆเราก็ทำกันไป เกิดมาเราต้องใช้เวรใช้กรรมนะคะ เราก็ต้องทำกันไปนะคะ เพลงอะไรเนาะ ปุ๊กจดมาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวร้องอีก จากวันนี้ต่อไป ฉันเป็นคนใหม่ไม่ยอมใครอีกแล้ว เมื่อใจช้ำเป็นแนว ไม่ให้ใครเขาแซว ว่าเราเป็นแมวที่เชื่องเชยดักดาน เรายังโสดยังสาว ผู้ชายงี่เง่าฉันเองก็ไม่ต้องการ เก็บมันทิ้งวันวาน ความชอกช้ำร้าวลานแค่เป็นตำนาน มันผ่านไปแล้วผ่านไป เขา ยังมีแฟนใหม่ ฉันละทำไมถึงจะมีใหม่ไม่ได้เชียวหรือแต่มันไม่เอาปุ๊กไม่เอาอีกแล้ว ขออยู่อย่างนี้ดีกว่านะคะสบายใจจะไปไหนมาไหนมันสะดวกสบายนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มาเนี่ยค่ะมาดูสถานที่นะคะพรุ่งนี้ ปุ๊กต้องไปซื้อหัวหมู นะคะไปซื้อหัวหมูกับ ผลไม้ห้าอย่างนะคะมาแก้บนนะคะปุ๊กถูกหวยนะคะ เมื่อวานนี้ปุ๊กไปถ่ายคลิปตรงศาลตรงนั้นนะคะ ปุ๊กถูกหวย ถูกไม่เยอะหรอกค่ะถูกเก้าสี่นะคะ ทำไมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ ถูกนิดเดียวเองต้องตื่นตีห้าเลยนะคะไปตลาดกระทุ่มแบนนะคะปุ๊ก ท่านคงอยากกินหัวหมูกับผลไม้ ปุ๊กก็จัดให้นะคะพรุ่งนี้นะคะจัดให้นะคะชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ แมงปอบินนะคะแมงปอ มองไม่เห็น ครูเกิลกลับบ้านยัง ไปส่งปะ ไปส่งปะ โอ้เดี๋ยว ไปให้แม่ไปส่งไป กลับ โอ้ย ไปกลับลูกไปแม่ไปส่ง แม่แม่นำหน้านะแม่นำหน้าหนูนะ ไป เอาเร็ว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  แม่นำหน้าหนูนะดูแสง ไม่ต้องไปฉี่แล้วล่ะไม่มีใครเขาฉี่รถหนูหรอก จากวันนี้ต่อไป ฉันเป็นคนใหม่ ไม่ยอมใครอีกแล้ว อ้าวพอไม่ดูเนื้อร้องไม่ได้แล้ว เอาเร็วๆสิลูก อุ้ย ตกหลุมรักเข้าอีกแล้ว หลุมเบ้อเลย เดินค่อยๆลูกเออ ออกหน้าไป ถ่ายเบื้องหลังอีกแล้ว อะไรแฝงไปแฝงมา Google หืม อะไรมันแฝงไปแฝงมาอยู่ข้างหลังหนูอะ จากวันนี้ต่อไปเอาเร็วๆสิ ฉันเป็นคนใหม่ไม่ยอมใครอีกแล้ว อุ๊ยข้าวตรงนี้สวยอะ น่าจะเอารถมาตรงนี้เลยเมื่อกี้ลืม ดูแสง พระอาทิตย์ส่ง เอากูเกิลเร็วๆที่ลูก ไป เร็วๆ ไป ว้ายเจอเนื้อคู่แล้วเจองูงูอะไรอะงูอะไรอะ งูอะไรอะ งูอะไรอะไปทางเนี้ย นี่อืออือมันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงนี้แหละ งูอะไรวะ งูอะไร ดูสิ มันไปไหม งู งูงู มันอยู่ใต้นี่แหละ อู้ครูเกิลแม่จะเจอเนื้อคู่แล้วงูเจองู ปะ เดินลอยหน้าลอยตา เอา งูมันอยู่ตรงนั้นแล้วหนูจะไปนั่งทำไม ไป เร็ว เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวแม่ งูมันหลบไปไหนแล้วไม่รู้ เร็ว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  มันเย็นแล้วลูก นั่นนก เอาหนูก็ออกหน้าไปดิ เร็ว ขู่กัน แม่ก็กลัวงูอยู่นะลูก วิ่งไปเร็วๆ ครูเกิล ออกหน้าแม่ไป เอาหนูมาเนี่ยถามหน่อยเถอะ เอาหนูมานี่ หนูช่วยอะไรแม่ได้มั่งเนี่ย ฮะ หนูช่วยอะไรแม่ได้มั่งเนี่ย หืม ครูเกิลช่วยแม่ได้ฮะฉี่ฮะ ฉี่ไว้ นี่เลยฮะครูเกิลเก่งฮะ ฮะครูเกิลเก่งนะฮะแม่ อืมโอ้โห ตะกุยหน้าแม่เลยนะฮะ มา ไป แม่ไม่มีเสียงอะฮะ ไปเลยฮะ วิ่งเลยฮะ เร็วๆส่งแค่นี้แหละ เอา ครูเกิลนี่ เร็วๆ ค่ะคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวส่ง Google ก่อนจ้าขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ